สวัสดีอีกครั้งนะครับพี่น้องสวัสดีอีกครั้งมาพบกับเกษตร ทตอีกแล้วเนาะเกษตร ทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางกัมพูชา แล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาเบิ้งเป็นครั้งแรกนะครับจังใดก็ฝากกดติดตาม เพราะว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตร ทตนะครับแล้วก็เพจ Facebook เกษตร ทตรวมถึงอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง TikTok หลังจากที่ ผมฉีด ปุ๋ยมันเสร็จนะครับทุกรอบทุกรอบนี่ผมจะมีการขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ้งนะครับขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ้ง แต่มื้อนี้จะเป็นการขุดหัวมันอีกแปลงหนึงนะครับอีกแปลงหนึงที่อยู่ติดกันนะครับติดกันมันจะเป็นแปลงมันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ ตอนนี้อายุหกเดือนนิดๆนะครับหกเดือนนิดๆปลูกพานแรงมานะครับปลูกพานแรงมา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งเลยนะครับสภาพต้นที่เป็นแบบนี้แหละครับสภาพต้นที่เป็นแบบนี้เลย จะตอนแรกมันจะโทรมนะครับช่วงมันสี่เดือนถึงห้าเดือนนะครับ มันจะโทรมเพราะว่าช่วงมันกำลังเลงลงหัวนะครับมันก็เลยเห็นให้ต้นโทรมนะ ตอนนี้พอได้ฝนได้สภาพอากาศ ชื้นๆไปอย่างน้อยมันก็เริ่มคืนมาแล้วนะครับเริ่มมีใบมีอย่างคืนมาเริ่มเขียวแล้วเนาะ วันนี้พาไปเบื้องหัวนะครับ หัวของเขาที่ประมาณไหนแล้วนะครับ หัวมันหกเดือนครับนี่คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับหกเดือน นี่ครับ ขนาดหัวหัวเขาก็ซีประมาณนี้นะครับหัวเขาจะเริ่มแน่นแล้ว หัวเขาจะเริ่มแน่นเริ่มใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็หกเดือนกว่าๆแล้วนะครับหกเดือนกว่าแล้ว ให้พี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับขนาดหัวกะที่ประมาณนี้ครับ ประมาณ ใหญ่กว่าขวดโค้ก หลายอยู่ครับขวดโค้กขวดละสิบบาทนะครับ ใหญ่กว่าประมาณ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ อันนี้คือเงาที่สมบูรณ์นะครับเรามาเบิ้งเงาที่ ถือว่าบ่บ่สมบูรณ์เนาะบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับเบื้องหัวมันจะบ่ดกนะครับ หัวมันจะบ่ดกเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูกนะครับท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูกอาจจะบ่สมบูรณ์นะครับ อาจจะบ่สมบูรณ์แล้วก็การแตกรากแตกหยังก็ที่บ่เต็มที่นะครับบ่ดีมันก็ส่งผลให้หัวมันก็ที่บ่ดกครับ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งเนาะครับที่หัวมันเฮาบ่ดกเนาะ นะครับแต่ว่าขนาดของหัวก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับถือว่าใช้ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับอันนี้คือเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์หกเดือนกว่านะครับ แล้วก็พายางบึงไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ พามาแวะเบิ้ง พันแขกดำก็นะครับพันแขกดำแปลงนี้นะครับแปลงของผมเอง ตอนนี้ก็อายุสองเดือนสิบสี่มื้อคือจังผมบอกไปหลายๆคลิปแล้วเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้ผมจะถ่ายลงหลายคลิปเนาะครับ หลายคลิปเนี่ยจากน้อย วันนี้มาขุดหัวให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่ เพราะว่าตอนตอนท้ายรอบแรกหัวมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาน้ำหดอันนี้ มันสองเดือนกับอีกสิบสี่มื้อนะครับสิบสี่มื้อก็ที่ประมาณนี้นะครับหัวมันสองเดือนสิบสี่มื้อ ก็ที่ประมาณนี้เลย ขนาดหัวของเขาแล้วก็ ความดกของเขา เพราะว่าผมไม่ได้โกนอ้อมมาทั้งพุ่นนะครับ โกนอ้อมไปทั้งพุ่น นี่ก็คือพันธุ์แขกดำนะครับ พันธุ์แขกดำ สองเดือนกับอีกสิบสี่มื้อ เดี๋ยวพายางไปเบิ้งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมขุดอีกสองสามเงานะครับ สองสามเงาสำหรับ พันธุ์เกษตรศาสตร์หาศูนย์ฝั่งซ้ายนะครับ ขุดอีกสองสามเงา นี่ครับ ตรงต้นตรงอย่างเขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแน่แล้วนะครับ จากต้นส้มๆนะครับ ช่วงสี่เดือน ช่วงเขากำลัง สร้างขนาดของหัวนะครับ มันจะโทรมเนาะ อันนี้เริ่มฟื้นขึ้นมาแน่แล้ว ครับ มันเริ่มเขียวเริ่มหยังกับพ่อเบื้องได้นะครับ คืออย่างผมบอกไป คลิปมือที่ผมลงไปคลิปก้อนนะครับ คลิปก้อน นี่ก็คือ อีกเงานึงเนาะครับ ที่ผมขุดให้พี่น้องเบื้องเนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าผมว่าท่อนพันธุ์อาจจะเป็นที่ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์อาจจะบ่ดี ปานใดเพราะว่าเบื้อง ความดกของหัวยังบ่บ่ผ่านนะครับ พูดถึงว่าบ่ผ่านขนาดก็ยังบ่บ่ดีปานใดเนาะ ยังบ่ดีปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งเงานี่เนาะครับ เงานี่ขนาดของหัวนี่ที่เสมอกันดีอยู่ครับ เสมอกันดีอยู่ ก็ถือว่าใส่ได้ครับถือว่าใส่ได้ขนาดของหัวเขาที่ เสมอกันบ่บ่ต่างกันเยอะนะครับบ่ต่างกันหลายนะครับสำหรับขนาดของหัวเนาะ นี่ครับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์หัวกะจี้ประมาณนี้ครับ หัวจะติดติดเงาเลยนะครับ ติดเงาเลย ตอนฟันนั้นตียากแน่อย่างน้อยตียากแน่อย่างน้อย เดี๋ยวไปเบิ้ง อันนี้อีกเงาหนึงเนาะครับ กับพันธุ์แขกดำอีกเงาหนึงที่ผมขุดให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับ นี่นะครับ นี่ขุดไปให้พี่น้องเบิ้งครับ สองเดือน สิบสี่วันนะครับ ก็ที่ประมาณนี้นะครับ กับขุดให้เบิ้งเรื่อยๆครับต้องเขาต้องขุดเบิ้งเรื่อยๆเขาได้ได้รู้นะครับ ว่า มันเขาลงหัวบ่หรือว่าจังใด ขนาดหัวมันเริ่มขยายบ่ประมาณนี้แหละครับ ถ้า เขาบ่ขุดเบิ้งเรื่อยๆเขาไปถ่าขุดแค่เดียวเลยกะ พอขุดออกมามีแต่ห้างฝอยมันก็บ่ไหวเนาะครับ พี่น้องมันก็บ่ไหว เขาก็ต้องนี่แหละมันต้องขุดเบิ้งเป็นประจำครับขุดเบิ้งเป็นประจำ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ช่องทาง YouTube เกษตร ทอตอนะครับ หรือว่าทั้งเพจ Facebook ก็ได้ครับ แล้วก็หลายๆอีกช่องทางที่ผมเคยบอกไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะขอบคุณหลายๆครับ